สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวดีๆสาระดีๆกับ IPM นะครับซึ่งวันนี้นะครับนิวจะพาคุณผู้ชมนั้นนะครับไปติดตามเรื่องราวนะครับที่ต้องบอกว่าหลายๆคนตอนนี้อาจจะเลือกรับประทานอาหารหรือว่าเลือกสินค้าทางการเกษตรนะครับยากมากขึ้นเพราะว่าหลายๆที่อาจจะมีสารเคมีหรือว่าสารพิษที่ตกค้างนั่นเองซึ่งวันนี้นะครับผมเรามีเรื่องราวของประเด็นนี้มาฝากคุณผู้ชมกันกับเรื่องราวของสัญลักษณ์ Q นะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่เป็นการรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารด้วยนะครับซึ่งตอนนี้นะครับนิวอยู่กับคุณอิงออนปัญญกิจนะครับผู้อำนวยการกองส่งเสริมมาตรฐานสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติมกอชจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหต้องบอกว่าตอนนี้นะครับผมการเลือกซื้ออาหารหรือว่าผู้บริโภคจะเลือกซื้อหรือรับประทานอาหารสักทีหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยต้องคิดหนักมากแล้วเพราะว่าอาจจะมีในเรื่องของสารพิษมากขึ้นนะครับซึ่งตอนนี้เองสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติหรือว่ามกอชมีโครงการดีๆก็คือ Q Food Good for Mom
ใช่ค่ะ
ซึ่งตัว Q เองเนี่ยนะครับผมเป็นตัวอะไรครับมีที่มาอย่างไรบ้างครับท่าน
ค่ะ ค่ะ สำหรับโครงการ Q Food Good for Mom เราได้จัดทำขึ้นในช่วงเทศกาลวันแม่นะคะ จริงๆแล้วเราก็มีการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องหมาย Q
ครับ
ซึ่ง Q อันนี้ก็มาจากคำว่า quality หรือว่า
อืม
คุณภาพ คุณภาพในที่นี้สำหรับอาหารแล้วมันก็คือความปลอดภัย
ครับ
จาก ที่ได้เกริ่นนำในเบื้องต้นแล้วนะคะก็ เราก็จะพบว่าปัจจุบันนี้ทางผู้บริโภคเนี่ยตื่นตัวแล้วก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของ ความปลอดภัยอาหารเรื่องของสุขภาพเนี่ยมากขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของการเลือกรับประทานผักและผลไม้เนี่ยก็เลยเข้ามามีบทบาทแล้วก็มีความสำคัญมากขึ้น เดี๋ยวนี้
ครับ
ถ้าเราไป เวลาที่เราจะออกไปซื้ออาหารมาบริโภค หรือว่าออกไปทานอาหารนอกบ้านเนี่ยคนก็มักจะต้องคิดแล้วค่ะว่าเอ๊ะ
ครับ อืม
อาหารที่เราผักผลไม้ที่เรากินไปเนี่ยปลอดภัยไหมหรือว่าอาหารเนี่ยปลอดภัยไหม
ครับ
ดังนั้นเนี่ยทางสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรหรือว่ามกอชเนี่ยก็เลยจะทำโครงการนี้ขึ้นมาค่ะเพื่อที่จะ เหมือนกับให้ทางเลือกนะคะหรือว่าเป็นช่องทางหนึ่งให้กับผู้บริโภคค่ะที่จะได้เลือกซื้อสินค้าที่มีความปลอดภัย
ครับโอ้โฮก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกดีๆดังนั้นหมายถึงว่าตัว Q เนี่ยนะครับผมจะสามารถที่จะดูได้ที่ไหนแล้วร้านไหนที่จะสามารถมีตัว Q ได้บ้างครับ
จริงๆแล้วสัญลักษณ์ Q เนี่ยนะคะเป็นสัญลักษณ์ที่ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ครับ
จะให้กับสินค้าที่ผ่านการผลิตด้วยระบบที่มีมาตรฐานมีคุณภาพนะคะซึ่ง พอมีการถ้าสมมติว่าเกษตรกรเนี่ยมีการผลิตที่ได้คุณภาพมาตรฐานแล้วเนี่ยก็จะมีการให้การรับรองมาตรฐาน ซึ่งการรับรองมาตรฐานเนี่ยก็จะเป็น สัญลักษณ์ที่ยืนยันให้กับผู้บริโภคอย่างหนึ่งว่า สินค้าเนี้ยมีความปลอดภัยนะบริโภคเข้าไปแล้วเนี่ย คุณจะไม่ได้รับสารเคมีที่เป็นอันตราย หรือว่าจุลินทรีย์ที่มันทำให้เกิดโรคกับคนได้ค่ะ
ครับ ดังนั้นเรามีทีมงานที่จะเข้าไปดูแลแล้วก็ตรวจสอบคุณภาพของร้านอาหารต่างๆรวมถึงร้านจำหน่ายผักและผลไม้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพอหลังจากที่เกษตรกรมีการผลิตสินค้าที่ได้คุณภาพออกมาใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยมันก็จะมีช่องทางต่างๆซึ่งทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็พยายามที่จะ สร้างโอกาสทางการตลาดหรือว่าหาช่องทางการจำหน่ายให้กับเกษตรกรเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยทำ มันก็จะมีโครงการซึ่งเกี่ยวเนื่องกันไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Q Restaurant ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นโครงการร้านอาหารที่ใช้วัตถุดิบปลอดภัยเลือกใช้วัตถุดิบปลอดภัยนะคะ
ครับ
อันนี้ภายในร้านเนี่ยก็จะเลือกใช้สินค้าที่ได้รับการรับรองมาตรฐานแล้วเอามาใช้ในการปรุงอาหารให้กับเราเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านที่ชอบรับประทานอาหารนอกบ้านหรือว่านักเดินทางที่ชอบท่องเที่ยวท่านก็สามารถที่จะเลือก
ครับ
ร้านอาหารที่เราแนะนำให้เหล่านี้ค่ะมีช่องทางเหล่านี้ไปรับประทานเพื่อสุขภาพได้
อ๋อโอ้โหวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณอิงออนปัญญกิจนะครับผู้อำนวยการกองส่งเสริมมาตรฐานนะครับสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติมกอชจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มากๆวันนี้ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับต่อจากนี้ไปนะครับผมคุณผู้ชมก็สามารถเลือกรับประทานอาหารนะครับที่ปลอดภัยได้แล้วนะครับโดยการดูจากสัญลักษณ์ของ Q นั่นเองนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมนิวและรายการนะครับรายการสาระดีๆจาก IPM ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้สวัสดีครับ